เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยนะฮะสวัสดีครับผมบาร์นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ben 10 Protector of Earth ตอนนี้เราก็อยู่กันใน EP ที่ 9 นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ความเดิมตอนที่แล้วเราได้ เอเลี่ยนตัวใหม่มานะครับ เป็นไววาย
Look who's talking. Don't you remember our talk about forearms needing 4 times the deodorant?
เอามา ต่อกันนะครับ เปิดมาเมื่อกี้โฟอาร์มันงุนงิดอะไรเนี่ย ดมตะกแร้ตัวเอง ปะเรามาลุยกันเลยครับ ไหนเอเลี่ยนตัวใหม่ลองหน่อยสิ ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตบ ท่าใหม่ อันนี้อะไรเนี่ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ตบตบตบยับยับตบยับยับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะทุกคน โอ้ยจอยแบตจะหมด มาคนดูกลับมาละ ลืมชาร์จแบตนะครับจอย ไม่เป็นไรเรามาดูกันต่อครับ โอเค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 ไหนกด O สิ O ทำอะไร อ๋อท่าอย่างนี้ โอ้ทำให้มันติดตัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถือว่าได้การอยู่นะฮะ เฮ้ยเคาน์เตอร์ไม้ไผ่ปะเนี่ย โอ้ตัวนี้โคตรเกรียน โอ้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  เดี๋ยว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 ยังไม่ชินยังไม่ชิน แมวแมวเฮ้ยฮิตบาร์ดีกว่า เป็นพืชก็ต้องโดนไฟเผาดิ เผาไปดิเผาไปดิ แมว โดนผมโดนผม โดนไปดิ แจกจ่ายได้รับทุกคนแจกจ่ายได้รับทุกคน เดี๋ยวไว้วายเดี๋ยวไว้วายเดี๋ยวอุ้ย โหดมาก เฮ้ยถ้าสไลด์หนอน โอ้โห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 มันช้า คราวนี้ใช้ไม่ได้ผล เดี๋ยว คุยกันก่อนคุยกันก่อน มันจะเป็น ด่านให้ลอง
Good job, Ben.
เอเลี่ยน ใหม่หรือเปล่า
Let's get back on the road.
โอเคคลิปมันจะสั้นไปเดี๋ยวผมแถมให้อีกสักหนึ่งด่านป่ะ นะครับ ด่านผ่านไป มาเรามาต่อกันด่านต่อไปเลยนะครับ อะไรรอเราอยู่นะ
Ugh, all the places that we can camp, and you want to sleep at some creepy burial grounds?
เบนมันซิงอะไรวะ
Hello? This is only like the most spiritually attuned location in the whole United States.
Whatever, I think it's creepy.
<laughs> Wait a minute. The superhero is scared?
No, I just...
Big scary monster's gonna come get you.
เอ้ย มัน werewolf นามาโฮนี่ว่า หมาป่า
Wildvine's plant abilities give him unparalleled mobility.
ตัวไวมันสามารถ โหนใย เป็นทาซานได้นะครับ ถึงไหม เล่นไงวะเล่นไงวะ ปึ๊บ ต้องมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมันทำไงทุกคน เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บอ๋อไม่ต้องกด O กดกระโดด ปึ๊บ อ๋อโอเค ผมก็นึกว่ากด O มาครับ
There are slight traces of ectoneurite in these fang faces.
วายวูฟนามาโฮ
Strange.
Evil showers bring wildfire power.
ถ้าเกมนี้มันมีให้เล่นตัวนี้ก็คงจะดี แต่น่าจะสุดที่ไว้วายนี่แหละโอ้ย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  ถ้าเดินมันยูเยียมากอะ มาดิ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  มาดิ
How's it feel, beaten up by a flower?
กังหันลมครับ
These fang faces have developed a devastating sonic attack.
สีเผือกเหรอ แล้วไงวะ เจอสามเหลี่ยมถ้าหากินเลยดิ สามเหลี่ยมถ้าหากิน สามเหลี่ยมถ้าหากิน ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยฮะ โอเค อ๋อนี่ติดตันได้อยู่
Shut your flytrap.
เออถ้าโอก็ มีประโยชน์อยู่ เยอะๆปุ๊บกดโอปั๊บมา ทำให้ monster ติดตันได้ โอเคเดี๋ยวต้องไปตรงไหนต่อ เฮ้ยมีของดี นะครับ เหมือนว่าเราจะกระโดดขึ้นได้เลย <laughs> แต่เราก็มีกระโดด3ขั้นอยู่แล้ว
My bark is worse than my bite.
เอาไว้ใช้ ผ่านด่านตอนนี้มันเป็น puzzle มาครับท่าใหม่ โอสี่เหลี่ยม ท่าอะไรวะลองดิ เป็นหนามเป็นหนาม ไหนเอ่ย
I the sun, you my foot.
นี่โดนไปดีเป็นหนาม เป็นหนามเป็นหนาม เฮ้ย นี่มัน invisible eye ไปไป มาครับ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  เป็นหนามเป็นหนาม เป็นหนามเป็นหนาม ถ้าเดินมันน่าเกลียดมากเลย โดนดิโดนดิ
Flower power.
โดนดิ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นหนามเป็นหนาม เฮ้ยข้างบนมีของดีเหรอ เหมือนว่าจะมีการ์ดซูโม่สเลเมอร์ให้เก็บเดี๋ยว เราต้องไป หาดูสักหน่อย เราขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้ อ๋อโหนี่ไง โอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวนะ
It's springtime.
บังคับยากอยู่นะเนี่ย เฮ้ยผมกระโดด3ขั้นไม่ได้ว่ะตัวเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวโอเค โอเคเดี๋ยวค่อย เก็บนอกรอบเอาแล้วกันผม กลัวว่ามันจะ ติดลำเกินไปนะฮะ โอเคโอ้ใส่ก่อนเลยโอ้ใส่ก่อนเลย สามเหลี่ยมรัวๆสามเหลี่ยมรัวๆ สามเหลี่ยมรัวๆสามเหลี่ยมรัวๆว้าวว้าวว้าว โดนดิโดนดิโดนดิ โห นี่ทุกคนดูดิถ้าเดินมันยุ่ยเยี้ยมน่าเกลียดนะ
Shut your fly trap.
เฮ้ยแต่ถ้ามันเกรียนอยู่ถ้าเดินมัน อาจจะ ยุ่ยเยี้ยหน่อยแต่ว่ามันแลกมากับ ท่าสามเหลี่ยมถ้าหากินเรา อะไรเนี่ยตีได้ไหมเนี่ย กดโอดิ ปุ๊บ
My bark is worse than my bite.
อุ้ยติดตันนานอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ลองเลยดิโอ้โห ติดตันนานติดตันนานอยู่ติดตันนานอยู่ เฮ้ย เกียนดีว่ะ น่ะมาเยอะๆก็จัดไปสักหนึ่งซิงเกิลเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น มา ไงไอไหนมันเจ๋งไอไหนมันเจ๋ง อะไรอ่ะ ไม่ให้ทำอะไรวะ ไม่ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นมาถึงจริง ไม่ทำอะไรวะไม่ตีอ่ะ
Are you too slow to figure out you need speed here?
อ๋อมันน่าจะเป็น accelerate เปล่า ให้มันเปิด นี่เหรอ ผมต้องทำไงคนดู ต้องอยู่นี่เหรอ เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้เดี๋ยวเราลอง ผม อาจจะต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้ให้มันชนสองตัว ได้ไหม ปึ๊บแล้วผมก็จะวิ่ง มาอยู่นี่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ใช่ด้วย เราว้ามาที่ไหนครับเนี่ย โอเค ไม่รู้ว่ามีของให้เก็บ
Most modern-day horrors date back to a dimensional rift that opened in the late 1800s.
มาดิ มา
Can't catch me. I'm the Accelerate Man.
มัมมี่มัมมี่ เอ้ยมามี่เจอตัวพืชหน่อยเป็นไง ตัวพืช โอ้ยเอานิกทิกโหลดเร็วๆ
You will fight in my shape.
ติดตันไหมอ้าวมามี่ก็ติดตันเป็นนะ มามี่ก็ติดตันเป็นเอ้ยโหตีหัวจัง ตีแรงจังอ่ะ ทำไมมาแล้วโอ้สามเหลี่ยม แคนนบอล โอ้สามเหลี่ยม อ๋อโอเค Find the hole ไปครับ เอาอีกแล้ว รู้สึกว่าเริ่มจะแพ้ทางกับอะไรที่ เป็นอย่างนี้นะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห กระโดดอย่างนี้
These mummies harness the power of wind in their attacks.
มันมีแบบใด
Why do I always have to deal with the nuts?
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วตียังโหดแป๊บนึง กระโดดลำก่อนกระโดดลำก่อน ปล่อยทอร์นาโดได้ด้วย ตกไปดิ เฮ้ยจุ๊บ ตกฉากไปตกฉากไป เอ๊ะ กระโดด3ขั้นได้ แคนนอนบอลแคนนอนบอล โอ้โหนุ้ย
Did I just sprout a can of butt whooping?
ตีโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวเล่นสักหน่อยละ ไป โอ้ย ตีโหดตีโหด โอ้ยมาเริ่มโหดแล้วเดี๋ยวผม โอ้โห เฮ้ยจะตายเอาเดี๋ยว ฮิตบาร์เดี๋ยววะ ฮิตบาร์เดี๋ยววะ โอ้ย เผาไปดิเผาไปดิ อาจารย์เซี่ยวอาจารย์เซี่ยวแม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 ว แล้วเอาในทิ้งหมดอย่างไว นะทุกคนผมล่ำก่อน เหมือนว่ามันจะตึงมือ เดี๋ยว ขออนุญาตแวะสักนิดสักหน่อยเนาะ ตรงนี้มีอะไร มีอะไรหรือเปล่า โอเค ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นตัวที่มันบังคับง่ายๆดีกว่า ตัวนี้ฮึบ โอ้โหโคตรแพ้ทางเลยอะไรที่เป็นแบบเนี้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบปุ๊บ ฮึบ ฮึบฮึบ เดี๋ยวค่อยๆไปโอเค แพ้ทางอะผมแพ้ทางมาก โอ้โหโอใส่
I'm the root of your problem.
โอเคเฮ้ยมีสเต็ปอยู่ โอใส่เข้าไปครับ อุ้ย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 โหดโหดโหด โอเคซื้อเวลาซื้อเวลา โอ้โห มัมมี่ ทั้งโหดทั้งถึกทั้งอึดทั้งบึน
Power's growing.
โอ้ย ตึงอยู่นะเนี่ย แมว ตรงนี้มีอะไรไม่มีของขออนุญาตแวะสักนิดสักหน่อยนะคนดู ครับครับครับ ซูโม่สแลมเมอร์ โอเค ข้างหน้า เหมือนว่าจะ ได้สู้กับอันนี้ป่ะที่เป็นพ่อชามแคสเตอร์ ใช่ด้วยมันชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว
This portal opens, there'll be no stopping my army from turning the earth into a living nightmare.
หน้าคุณลอยอ่ะ ครับ ไหนมาดิ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เพิ่มเพิ่มเพิ่ม โดนไปดิโดนไปดิ เฮ้ยมันเล่นมายากลหายตัว ก่อนดู ไม่เอานะไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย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 เจ็บเจ็บ Cannonball Cannonball ทำอะไรไม่ทำอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป แป๊บนึงลำก่อน มา โอ้ย โอ้ย โอเคเริ่มมันใกล้หมดละ เริ่มมันใกล้หมดแล้วเริ่มมันใกล้หมดแล้ว โอ้เอานาทีเราก็หมดว่ะเดี๋ยวรอชาร์จก่อน ยืนขำมียืนขำ มียืนขำมียืนขำ ยืนขำยืนขำยืนขำหมอ โอ้โหใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อใหญ่ใจเย็นเด้อ โอ้เลือดมันเพิ่มแล้วนี่หว่า ต้องรีบตีแล้ว แล้วเลือดมันเพิ่มด้วยไง ถ้าทุกคนสังเกตนะมันจะแอบขึ้นติดๆหนึ่ง เฮ้ย อีกนิดหน่อยนิดเดียว โอเคเอานี้ที่ชาร์จก่อน พี่ชาร์จเลือดผมชาร์จเอานี้ทิก โอ้โหเอาในทิกจะหมดโคตรไวเลย ทำไมไม่ใช้ฐานพาราโซนิกวะ โอเคนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น โอเคล้มแล้วเก่งเหรอเก่งเหรอ ว้าว เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ยนะเรามาดูกันต่อว่ามันจะเป็นอะไร อ๋อกดฟลิกมัน มาสิง
Ghost Freak? Oh, no wonder I was creeped out.
Of course. I didn't understand how Vilgax got access to a null void projector, but if Ghost Freak is on his side,
He could have slipped right past the plumber defenses.
We better get to Mount Rushmore and see what's going on at the old plumber base. Besides, if we're gonna battle this growing threat from the Null Void and Vilgax, we're gonna need some extra equipment.
Yes! I finally get to play with the big boy toys.
Big Boy Toy ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้เนาะ สนุกมากเลยนะครับ ทั้งลุ้นตอนท้ายเกมนะครับ แล้วก็ ตอนเริ่มเกมก็อาจจะมี ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ EP หน้าตอนหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ